สวัสดีเหล่าปรมาจารย์ทุกคนด้วยนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาต่อสยบฟ้าวิญญาณอสูรตอนที่หกนะครับตอนที่หกนักโทษคนหนึ่งก็ได้เรียกสัตว์วิญญาณของมันที่เป็นเหยี่ยวน้ำแข็งออกมาโจมตีใส่พระเอกแต่เหยี่ยวน้ำแข็งของมันก็ต้องหยุดชะงักพอพระเอกก็ได้เรียกหนิงออกมานักโทษที่เห็นแบบนั้นมันก็สงสัยว่าทำไมเหยี่ยวน้ำแข็งของมันถึงไม่โจมตีพระเอกจึงเฉลยให้มันรู้ว่าหนิงก็เป็นเทพผู้พิทักษ์ของพวกเหยี่ยวน้ำแข็งทำให้พวกมันก็ไม่โจมตีนั่นเองและพระเอกก็ได้สั่งให้หนิงโจมตีใส่เหยี่ยวน้ำแข็งทำให้มันก็สลายไปในการโจมตีครั้งเดียวพวกนักโทษที่เห็นแบบนั้นพวกมันก็หวาดกลัวและวิ่งหนีออกไปแต่พระเอกก็ไม่ยอมให้พวกมันหนีไปง่ายๆเขาก็ได้สั่งให้หนิงใช้กำแพงน้ำแข็งไปดักหน้าพวกมันเอาไว้แต่ด้วยความที่หนิงยังไม่เคยต่อสู้หนิงก็ได้สร้างกำแพงน้ำแข็งทางด้านหลังของพวกมันแทนทำให้พวกมันก็สามารถหนีไปได้แต่พระเอกก็ไม่ได้ว่าอะไรหนิงต่อมาพระเอกก็ได้ไปเก็บมนต์คัมภีร์ที่พวกโจรทำตกเอาไว้และเขาก็ทำการเปิดดูมันก็เป็นรายชื่อของนักโทษทั้งหมดนั่นเองและพระเอกก็พูดขึ้นว่าราชวงศ์ฝันร้ายก็ได้ทำตาประทับทางจิตวิญญาณไว้กับนักโทษทั้ง สามพัน คนและถ้าหากมีคนตายตาประทับก็จะหายไปและด้วยคัมภีร์นี้จำนวนนักโทษคนเป็นและคนตายก็จะชัดเจนมากทำให้มันก็จะไม่มีใครสามารถหนีออกไปจากเกาะนี้ได้แต่ทันใดนั้นเองหนิงก็ได้บอกพระเอกว่ามีอะไรบางอย่างทางด้านหลังของรายชื่อนี้พระเอกจึงทำการพลิกดูมันก็เป็นแผนที่อะไรสักอย่างและพระเอกก็ได้รีบวิ่งออกไปดูข้างนอกถ้ำมันก็เป็นแผนที่รอบๆตรงนี้นั่นเองตัดภาพมาที่ชายคนหนึ่งเขาก็กำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างอยู่และมันก็ได้มีหมาป่าตัวหนึ่งพุ่งเข้ามาจัดการเขามันก็เป็นหมาของไอเฉิงยี่นั่นเองไอเฉิงยี่ก็ได้ถูกส่งตัวมาที่เกาะนักโทษด้วยและจากนั้นไอเฉิงยี่ก็ได้มาค้นเอาแกนวิญญาณของนักโทษคนนี้ให้กับสัตว์วิญญาณของมันและมันก็พูดขึ้นว่าแกนวิญญาณแตกหักแค่สามก้อนทำให้ข้าถึงกับต้องวิ่งตามแต่ทันใดนั้นเองมันก็ได้มีนักโทษกลุ่มหนึ่งวิ่งมาทางนี้และมันก็มีชายคนหนึ่งขี่ค้างคาวบินตามพวกมันมาด้วยและชายคนนั้นก็ได้จัดการพวกนักโทษไปจนหมดมันก็มีชื่อว่าหยางเล้งชางคุณชายองค์ที่สองของตระกูลหยางจากนั้นหยางเล้งชางก็ได้เข้ามาหาไอเฉิงยี่และพูดขึ้นว่าเฉิงยี่คนทรยศของตระกูลหยางไอเฉิงยี่ที่ได้ยินมันก็ตอบกลับว่าข้ากำลังช่วยเหลือตระกูลหยางอยู่นะท่านจะมาพูดแบบนี้ได้ไงแต่หยางเลี่ยงชางก็สวนกลับไปว่าตระกูลหยางสนับสนุนเจ้ามาโดยตลอดเพียงแค่ข้าเด็กคนเดียวเจ้าก็ทำไม่สำเร็จแต่ไอเฉิงยี่ก็ได้ขออธิบายมันก็บอกให้หยางเลี่ยงชางฟังมันก่อนตัดกลับมาที่พระเอกเขาก็ได้นอนอยู่บนต้นไม้และเขาก็ได้ฝันถึงตอนที่เขาใช้ชีวิตอยู่ที่ตระกูลซูกับพ่อของเขาก่อนที่พ่อของเขาก็จะขอตัวไปทำธุระทิ้งเขาเอาไว้คนเดียวและพระเอกก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาโมเยก็คิดว่าพระเอกเป็นอะไร เขาก็เป็นห่วงเป็นอย่างมากแต่พระเอกก็บอกมันว่าข้าไม่เป็นไรข้าแค่ผันถึงเรื่องราวที่ผ่านมาเท่านั้นอาจเป็นเพราะเมื่อคืนพวกเราก็ต่อสู้มาเหนื่อยมากแต่ทันใดนั้นเองมันก็ได้มีนักโทษคนหนึ่งวิ่งหนีอะไรสักอย่างมาทางพวกเขามันก็เป็นนักโทษที่เคยหนีพระเอกไปนั่นเองจากนั้นสัตว์วิญญาณตัวหนึ่งก็ได้มาตักหน้านักโทษคนนั้นเอาไว้และเจ้าของของสัตว์วิญญาณตัวนั้นก็ได้ปรากฏตัวออกมาพระเอกก็รู้จักมันด้วยมันก็คือหยางจื้อเต๋อจากตระกูลหยางนั่นเองจากนั้นไอหยางจื้อเต๋อก็ได้บอกให้นักโทษเอาแผนที่มาให้มันแต่นักโทษก็บอกว่าไม่มีมันจึงทำการปิดชีพนักโทษไปพระเอกที่แอบดูอยู่เขาก็ได้เอาแผนที่ออกมาดูและเขาก็คิดในใจว่าแผนที่นี้ก็อาจจะเป็นขุมทรัพย์ที่ตระกูลหยางต้องการจากนั้นไอหยางจื้อเต๋อก็ได้เอาคัมภีร์ออกมาเช่นกันและมันก็พูดขึ้นว่าเกาะกว้างใหญ่ขนาดนี้นักโทษกว่า สามพัน คนการที่จะรวบรวมแผนที่ยี่สิบชิ้นคงต้องใช้เวลานานข้าเอาแผนที่นี้กลับไปให้ท่านลุงเล่งชางก่อนดีกว่าแต่หลังจากที่มันพูดเสร็จจู่ๆคัมภีร์รายชื่อก็ได้เรืองแสงขึ้นมันก็ได้ตรวจเจอคัมภีร์อีกฉบับหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆก็เป็นคัมภีร์ของพระเอกนั่นเองพระเอกที่รู้ตัวว่าตัวเองถูกเปิดเผยเขาก็ได้สั่งให้โมเยลงไปโจมตีไอหวังจื้อเต๋อแต่มันก็ใช้สัตว์วิญญาณของมันป้องกันไว้ได้และจากนั้นพระเอกก็ได้กระโดดลงไปจากต้นไม้ไออย่างจื้อเต๋อที่เห็นว่ามันเป็นพระเอกมันก็พูดขึ้นว่าซูมูเจ้ามาที่นี่ได้ยังไงพระเอกก็ตอบกลับมันไปว่าที่ข้าสามารถมาที่เกาะนี้ได้ก็ต้องขอบคุณตระกูลหยางและพระเอกก็ถามมันกลับว่าและเจ้าล่ะมาที่นี่ได้ไงลองบอกเหตุผลที่เจ้ามาที่นี่หน่อยสิและข้าจะสังหารเจ้าอย่างเจ็บปวดน้อยที่สุดไออย่างจื้อเต๋อที่ได้ฟังมันก็หัวเราะออกมาและบอกว่าคนอย่างเจ้าหรอจะฆ่าข้าได้และมันก็ได้สั่งให้สัตว์วิญญาณของมันพุ่งเข้าโจมตีใส่พระเอกแต่โมเยก็ใช้เคลื่อนพลังโจมตีใส่มันทำให้มันก็กระเด็นออกไปไออย่างจื้อเต๋อก็พูดขึ้นว่าจิ้งจอกแสงจันทร์คิดว่าจะทรงพลังแต่จริงๆแล้วก็เป็นแค่จิ้งจอกขยะและมันก็สั่งให้สัตว์วิญญาณของมันพุ่งเข้าโจมตีอีกครั้งแต่โมเยก็พุ่งเข้าโจมตีสวนกลับใช้กรงเล็บโจมตีอย่างต่อเนื่องทำให้มันก็ถูกจัดการลงไปอย่างง่ายดายและโมเยก็ได้พุ่งเข้าโจมตีไออย่างจื้อเต๋อต่อแต่มันก็ใช้พลังป้องกันไว้ได้และมันก็ได้เรียกสัตว์วิญญาณของมันอีกตัวออกมาพระเอกที่เห็นสัตว์วิญญาณของไออย่างจื้อเต๋อเขาก็คิดในใจว่าสัตว์ร้ายกระหายเลือดตัวนี้เก่งกาจในการเบ่งเป็นความสนใจแข็งแกร่งและว่องไวมากและมันก็จะน่ากลัวยิ่งขึ้นเมื่อมันโกรธและพระเอกก็ได้บอกกับโมเยว่าอย่าเพิ่งโจมตีจนกว่าข้าจะหาจุดอ่อนของมันเจอแต่โมเยก็ไม่ฟังเขาก็ได้กลายร่างเป็นร่างจริงพุ่งเข้าโจมตีใส่สัตว์ร้ายกระหายเลือดแต่มันก็สามารถหลบได้แต่โมเยก็ใช้สายตาไฟโจมตีอีกครั้งทำให้สัตว์ร้ายกระหายเลือดก็ดิ้นทุรนทุรายแต่มันก็ไม่เป็นอะไรมากจากนั้นไออย่างจื้อเต๋อก็ได้สั่งให้สัตว์ร้ายกระหายเลือดพุ่งเข้าโจมตีโมเยสวนกลับแต่มันก็ตามความเร็วของโมเยไม่ทันแต่ทันใดนั้นเองไออย่างจื้อเต๋อก็ได้เพิ่มพลังให้สัตว์ร้ายกระหายเลือดและพุ่งเข้าโจมตีใส่โมเยอีกครั้งทำให้โมเยก็โดนการโจมตีอย่างจังกระเด็นออกไป แต่พระเอกก็ช่วยรับเอาไว้ได้จากนั้นไออย่างจื้อเต๋อมันก็ได้ใช้เถาวัลย์ไปล้อมพระเอกเอาไว้และมันก็สั่งให้สัตว์ร้ายกระหายเลือดพุ่งเข้าโจมตีใส่พระเอกแต่พระเอกก็ได้เชื่อมพลังกับหนิงใช้กำแพงน้ำแข็งป้องกันเอาไว้ได้จากนั้นโมเยก็พุ่งเข้ามาโจมตีสัตว์ร้ายกระหายเลือดไออย่างจื้อเต๋อก็พูดขึ้นว่าจิ้งจอกตัวนี้กล้าที่จะท้าทายกับสัตว์ร้ายกระหายเลือดมันก็น่าสงสารพอๆกับเจ้าของของมันและมันก็พูดต่อว่าถ้าหากพวกเราได้รับสิ่งที่พวกเรามาหาแล้วเมืองกลางหลัวก็จะไม่มีตระกูลซูอีกต่อไปพระเอกที่ได้ฟังเขาก็ได้คิดถึงคำที่ชายผมขาวบอกเขาว่าตระกูลซูในตอนนี้ก็ตกอยู่ในสถานะเดียวกันกับเจ้าพยายามดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดภายใต้การปราบปรามของตระกูลหยางแต่ทันใดนั้นเองโมเยก็ได้ทำลายกำแพงน้ำแข็งจะเข้าไปโจมตีสัตว์ร้ายกระหายเลือดอีกครั้งแต่พระเอกก็ได้ห้ามมันเอาไว้และพระเอกก็บอกมันว่าที่เหลือให้เป็นหน้าที่ของข้าเองแต่ทันใดนั้นเองโมเยก็ได้พัฒนาไปอีกระดับหนึ่งเป็นจิ้งจอกหกหางไออย่างจื้อเต๋อมันก็ตกใจเป็นอย่างมากมันก็พูดขึ้นว่าโมเยก็ข้ามระดับสามหางไปเป็นจิ้งจอกหกหางทันทีแถมยังเป็นจิ้งจอกหกหางเปลวไฟแห่งความมืดอีกในเผ่าพันธุ์ของจิ้งจอกมันก็เทียบเท่ากับจ่าฝูงเลยเป็นไปได้ยังไงกันและหลังจากที่มันพูดเสร็จโมเยก็ได้พุ่งเข้าไปจัดการสัตว์ร้ายกระหายเลือดในการโจมตีครั้งเดียวและโมเยก็พุ่งเข้าไปกดล่างมันเอาไว้ไออย่างจื้อเต๋อที่กลัวตายมันก็พูดขึ้นว่าจงไว้ชีวิตข้าและข้าจะบอกทุกอย่างและมันก็ได้บอกว่าตระกูลหยางก็ได้มาที่นี่ห้าคนรวมข้ากับท่านลุงเล่งช้างพวกเราก็มาที่นี่อย่างลับๆโดยที่ชายผมขาวไม่รู้เพื่อมาตามหาความบ้าคลั่งของรูม่านตาเลือดพระเอกก็ถามมันว่ามันเป็นทักษะวิญญาณของตระกูลหยางไม่ใช่หรอมันก็ตอบว่าใช่แต่ที่ตระกูลหยางมีมันก็ไม่สมบูรณ์ว่ากันว่ารางวัลของผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายก็จะเป็นรูม่านตาเลือดที่สมบูรณ์และพระเอกก็ถามมันต่อว่าและพวกเจ้าก็จะใช้มันฆ่าชูเจงใช่หรือไม่ไออย่างจื้อเต๋อก็ตอบกลับว่ามันเป็นแค่ความคิดของคนชั้นสูงข้าก็แค่ทำตามคำสั่งเท่านั้นและมันก็ได้เอามีดออกมาจะลอบทำลายพระเอกแต่โมเยก็ใช้พลังไฟโจมตีใส่มันทำให้มันก็ถูกเผาจนตายและหลังจากที่มันตายพระเอกก็ได้ค้นเอาทรัพยากรของมันทั้งหมดและพระเอกก็ได้บอกกับโมเยว่าเราจะปล่อยให้ตระกูลหยางได้รับรูม่านตาเลือดไม่ได้และเขาก็ได้เดินออกไปตัดกลับมาที่หยางเล่งชางกับไอเฉิงยี่ไอเฉิงยี่ก็ได้พูดขึ้นว่าข้ายินดีรวบรวมม้วนคัมภีร์สำหรับตระกูลหยางและมันก็เอาคัมภีร์ของมันออกมาให้หยางเล่งชางและมันก็พูดต่อว่าหวังว่าตระกูลหยางก็จะช่วยให้ข้าเป็นราชาของเกาะนักโทษนี้ได้และหลังจากที่เราออกไปจากเกาะแล้วเรายังคงติดต่อกันได้อยู่หยางเล่งชางก็ได้ตอบตกลงกลับมาที่พระเอกเขาก็ได้มาพักอยู่ในถ้ำจากนั้นเขาก็ได้ลองทดสอบพลังของเขาดูเขาก็มาถึงระดับสามแล้ว และเขาก็ได้ลองอัญเชิญอสูรฝันร้ายสีขาวออกมาและเขาก็บอกว่าหากข้าสามารถควบคุมอสูรฝันร้ายสีขาวได้ข้าก็จะสามารถสู้ได้แม้กระทั่งอย่างเล่งช้างแต่ทันใดนั้นเองอสูรฝันร้ายสีขาวก็ได้ระเบิดพลังออกมาและมันก็ทำให้อย่างเลี่ยงช้างที่กำลังขี่ค้างคาวบินผ่านมาได้เห็นแสงสีขาวของอสูรฝันร้ายและมันก็คิดจะลงไปตรวจสอบดูจบตอนที่หกก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยอนิเมะสยบฟ้าวิญญาณอสูรตอนที่หกถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ